ทุก
คุณหยวน
เหมือนทุกคนจะชิน
เวลาคุณไม่มาเนี่ย
จะเป็นไง
ก็
เออ
ฮะเป็นไง
เป็นดิฉันเต้นนะคะ
ใช่ไหนคุณลองพร้อมกัน
อ๋อคุณต้องเต้นเหรอ
ใช่
สิ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออดีมากดีมากต้องมีคนอย่างนี้
แต่ไหนๆ ใช่แต่วันนี้มาแล้วก็ต้องสวัสดี
เออ
สวัสดีก่อนครับสวัสดี
สวัสดีค่
ก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
ค่
ะ
รับสวัสดีครับ
ะ วันนี้มีเรื่องราวของ
อืม
ก็ตะกี้นี่ปูกันไว้
งูพิษ
งูพิษตอนนี้เราเคยเห็นหนังที่เขาบอกว่าแม่เบี้ย
อ่า อ่าฮะ
เออ
มาเจอพ่อเบี้ยบ้างดีกว่า
พ่อ
เออ
พ่อเบี้ยเป็นไงอ่ะ
เบีย
ผู้ชายอสรพิษ
เออ
ใช่
อ่าฮะ
ถ้าเจอแล้วให้หนีไกลเลย
เออ
อ่าฮะ
หรือว่าไม่ควรคุยด้วย
ค่ะ
พอเปิดมาปุ๊บอารมณ์ประมาณไหนที่เราหนีเลยคะ
ยังไงฮะ
ค่ะ
เวอร์ชั่นแรก
คือ เป็นผู้ชายพวกชอบสร้างภาพอะครับดูดี
เออ
ดีบนโลกแห่งความจริง
เออ เออ
หล่อเหลือเกิน
สุภาพบุรุษเว่อร์เวอร์
เออ
อืม
บางทีอยู่กับเราเงี้ยผมเคยนะแต่ว่าโดนแฟนเก่าด่ากระแดะเลยครับ
อืม อืมอืมอืม
เหรอ
<laughs> คือเราเห็นแท็กซี่เขาเสีย
เออ
ค่ะ
เราก็จอดอยู่บนสะพานลงไปเลยแล้วมาช่วยเขาเข็นไปถึงสุดแล้วเราค่อยกลับมาขับรถ
เออ เอ้าเราเป็นคนดี
อ้าว
โอ้
นะ
ก็ดีไง
โหข้างหลังด่าที่บรรพบุรุษ
<laughs>
<laughs> ไปช่วยอะไรเขาเข็น
คือข้างหลังเขาเดือดร้อนเออ
เขาเดือดร้อนอยู่บนสะพานนี่แหละ
อ๋อ
เออเออ
เฮ้ยบางคนเขาชอบแบบทำแบบเหมือนสุภาพบุรุษเว่อร์
เออเออ
อืม
คุณรู้ไว้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แสดงตัวว่าสุภาพบุรุษเว่อร์
เออ
อืม
คนนั้นมีสิทธิ์เป็นเกย์นะครับ
เฮ้ย
อ้าวคุณหยวน
จริงๆจริงๆ
จริงเหรอ
เปิดประตูรถให้
คนไหนที่
เปิด
เวอร์แบบเว่อร์นะเปิดประตูรถนี่ยังธรรมดา
เหรอ
ตักอาหารให้อ่ะ
ยังธรรมดา
อ้าวเหรอ
ต้องอะไรมั้งอ่ะ
คือแบบเว่อร์แบบเว่อร์แบบพอเห็นคนสูงอายุปุ๊บเข้าไปช่วยข้ามถนนแบบ
อ้าวเขาเป็นคนดี
คุณลองดูให้ดีๆนะผู้ชายจริงๆไม่มีน้ำใจขนาดนี้เลย
นี่คุณเป็นผู้ชายคุณยัง
เฮ้ยจริงๆมันสร้างภาพสร้างภาพ
เป็นนางผู้ชายกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
จริงผมพูดตรงๆสร้างภาพโดยเฉพาะ
เออ
โอ้โหผมว่ามากกว่า 99% เวลาที่คบกับแฟนเนี่ยนะหรือว่าคบกับ
เออ
อืม
ภรรยาช่วงแรกๆจะดีเว่อร์
เออ
อ่า
แล้วความดีเขาก็จะน้อยลงเหมือนตกเหว
อ่ะสมมติเชือก รองเท้าฉันหลุดคนมาผูกให้นี่เจ้าชู้ไหมเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้ได้ไหม
โหนี่เกินเลยนะเกินเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เหรอ
เฮ้ยเกินเลยจริงๆเกินมากๆเลยแบบเชือกเท้าหลุดแล้วไปผูกให้อ่ะ
อืมอืม
อืมอืม
อ้าวก็เหมือนในพระเอกหรือว่านางเออเหมือนในหนังเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างงี้ป้าแบบแคร์ แต่มีสิทธิ์เจ้าชู้ใช่ไหม
มีแต่ในละครป่ะ
เออ
เออ
เออ ต้องถามเลยนะว่าเฮ้ยเธอมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อ๋อ
เออ
มาผูกเชือกรองเท้าให้
เออ
เออ
เฮ้ยแต่ผมเคยนะ
อืม
คือผมเคยปฏิญาณตนไว้หลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เรื่องการใส่รองเท้าให้สุภาพสตรีอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เฮ้ยเราทำ
เออ
อืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ช่วงหลังๆก็คือเขาไม่มีใครอนุญาตเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าเราสกปรกอย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใส่เองเออ
อ๋อแต่จริงๆนะคนที่ดีกับเด็ก
อืม
คนแก่
ครับ
อืม
สตรี feel นั้นอะ feel รถเมย์อะเกย์
ฮะ เกเลยป่ะ
คิดเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยแต่ผมขึ้นเวลาขึ้นเด็กๆเคยขึ้นรถเมล์
อืม
รถนี่ว่างเลยนะแต่
อืม
อ่า
ผมไม่นั่ง
อืม
กระเป๋ารถเมล์ถามพี่พี่นั่งมาที่เหลือตั้งเยอะแต่ความรู้สึกของเราอ่ะนี่ผมบ้าอย่างเงี้ยผมบอกว่า
เออเออเออ
อ่า
พี่ครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวเก้าอี้ที่มันว่างอยู่มันจะมีคนมานั่งจริง
เออเออ
เออ
โอ้
แล้วก็มีคนมานั่งจริง
โอ้โ
แล้วเป็นเราเป็นผู้ชายเราขี้เกียจมันลุกลุกนั่งนั่งใช่ไหมล่ะเราก็ยืนดีกว่า
ไม่อะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากนั่งอะผมยืนได้ผมก็ยืนอะ
เออเออ
ไม่เห็นมันจะลำบากเลยกับการยืนอะ
เนี่ย คุณเป็นเกย์
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เธอพูดเกินไปนะซานี้ฉันเป็นเกย์
เนี่ย
เออ
ตรงไหนนี่เดี๋ยวตบเลย
ค่ะ
เออนี่สูตรตายตัวของผู้ชายเป็นพิษหนึ่งดูดีๆบนโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณเข้าเลยนะคุณหยวน
อันนี้เป็นตรงนี้แหละ เออจริง
อืม
คุณเข้าข้อแรกเลยนะ
โอ้แต่คุณดีอ่ะ
เอ๊ะคุณปอนครับคุณไม่แขวะกันเองทีครับ
ๆ
ไม่ใช่แต่ว่าบางทีบางคนก็ดีจริงๆก็มี
อสรพิษ
อืมใช
เออ
คือเราก็ต้องดูคือเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าแบบเราจะตัดสินคนตั้งแต่วันแรกสองวัน
่
เออ
แรกหรือการกระทำไม่กี่อันของเขาอ่ะ
มีข้ออื่นไหมอ่ะข้ออื่น
มันอาจจะต้องลองเทอมนิดนึง
เออ
ขอบคุณมากขออีกนิดนึงประเด็นนิดนึงนะฮะว่า
อ่ะ เออ
ข้ออื่น
บางทีผู้หญิงอ่ะชอบตัดสินผู้ชายด้วยความรู้สึก
อืม
อืม
ไม่ดูก่อนอย่างผมเนี่ยเคยโดนผู้หญิงตัดสินตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอว่า
อืม
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่แกไม่ใช่
อืม
คือคุยโทรศัพท์อะไรกันมาดีหมดทุกอย่างพอเจอหน้ากันนัดทานข้าวกันนิดนึง
อืม
อืม
ครั้งแรกเขาโทรบอกเราเลยแล้วบอกเดี๋ยวฉันรีบไปนะคือหนีเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วโทรบอกว่า ไม่ใช่เธอไม่ใช่สำหรับฉัน
ไปเลยเหรอ
มีคนกล้าทำงี้กับหยวนด้วยเหรอ
เออ
ไม่แต่สุดท้ายเขาก็มาคบกับเรานะ
อ่าเห็นไหม
ผมถึงบอกว่าอย่าตัดสิน
เออ
อย่าตัดสินอย่าตัดสินนะครับ
เอ
อืม
เอ้า
อ
ข้อต่อไปนะฮะ
มา ค่ะ
อันเนี้ยผมเจอกับตัวแล้วก็ เพื่อนๆรอบๆตัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเจอกันเยอะมากแล้ว
อืม
ค่ะ
เป็นหลักสูตรแบบตายตัวของผู้ชายแทบทุกคน
อืม
อ่า
คือชอบเล่าเรื่องให้ตัวเองดูน่าสงสารมาก
อืมอืม
เออ
คือแบบว่าเนี่ยเราเป็นคนแบบขาดความอบอุ่นนะเนี่ย
เออ
แบบครอบครัวเราไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย
อืม
เราเป็นคนความอุ่นเราเลยเป็นคนอยากจะได้ความรักแล้วก็อยากจะมอบความรักอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้พอผู้หญิงได้ยินปุ๊บรู้สึกแบบเฮ้ยเขาแบบ
เฮ้ยตกหลุม ดีเฮ้ยเรา
อ่อนผู้หญิงมีความอ่อนโยนขึ้นมาทันทีใน
อยากดูแลเขา
จริงๆเพราะผู้
จิตใจอย่างนี้
อยากดูแลอยากเป็นแม่เขา
หญิงมีความเป็นเพศแม่ ใช่อยากเป็นเพศ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้แม่
ไปรับเลี้ยง
เป็น
นะ
ไหม
แฟนไหมเป็นแฟนไหม
เ
อ๋อเหรอ
ครับผม
ก็แบบสงสารมากไงเลย
ออ
เออ
ข้ามขั้นเลยอยากเป็นแม่เขาอย่าง
เป็นแม่ไปเลย
แอนเจลิน่าโจลี่ก็มาอยากจะ
เงี้ยเออ เออ
adopt ไปหมดเออ
เออเออ
แหมผมก็ไม่อยากเล่นมุกนี้แต่มันไม่ได้มันเล่นไม่ได้จริงๆนะฮะ
อะ ทำไมอ่ะ
ไม่จะบอกเลยว่าอย่าไปตกหลุมอย่าไปตกหลุม
เออเออ
อืม
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาเล่าเรื่องน่าสงสารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันหลอกอะหลอก
เขาหวังใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเขาจะบอกแล้วคนเหล่านี้นะครับคือคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ครับ
อืม อืม
คือเขามาหลอกคุณเนี่ยเพื่อให้คุณมาดูแลเขา
อืม
อ๋อ
ผู้ชายที่ดีที่แข็งแรงเขาจะไม่เล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองดูน่าสงสาร
อืม
เออ
แต่เขาจะพยายามต่อสู้กับเรื่องต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาแต่เขาจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้
อืม นี่ไง
โอ
อืม้
และคนเหล่านี้แหละที่จะนำพาชีวิตคุณไปทางที่ดีครับ
เห็นไหม ค่ะ
นี่ ผ่านข้อนี้ไป
อืม
ค่ะ
สวยงามอ่ะชอบข้อนี้จังเลย
ข้อต่อไป
ข้อต่อมาค่ะ
เดี๋ยวฮะผมไม่ทำการบ้านมา
ชอบมีพฤติกรรมอะไรเนี่ยกระตุกต่อมเอ๊ะ
อ่ะ
ใช่ครับกระตุกต่อมเอ๊ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
คือ
เอ๊ะคือไง
ผู้หญิงทุกคนเป็นหมดต่อให้ผู้ชายจะจริงใจขนาดไหน
อ่าฮะ
จะ
อืม
เล่าหมดเปลือก
เออ
อ่า
แต่ผู้หญิงก็
เอ๊ะ
มัน
จริงเหรออย่างเงี้ย
ใช่เหรอมันไม่น่าจะใช่มัน
เออเออ
อืมอืม
จะมีรู้สึกเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
อ่า
เออ
อย่าทำแบบนี้
อืม
คือผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของผู้ชายสารพิษเนี่ยเราไม่ต้องกลัววิธีการคือถ้ารู้สึกเอ๊ะปั๊บ
อืม
ปกติผู้หญิงจะเก็บไง
ค่ะ
อืม
แล้วส่งนักสืบไป
เออเออ
<laughs> โทรถามเพื่อนบ้างเฮ้ย
เออ
เออ
แกเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอย่างนี้งี้
เออ
เออ
ไม่ต้องถามไปเลยตรงๆ
เปลี่ยน เขาจะตอบเราตรงๆไหมล่ะ
แล้วแต่นะครับ
อาจจะแบบว่าพ่อแม่อ๋อ
ทำไมดูหน้าตาลำบากใจ
เออ
นี่มาเพิ่งมาคบแต่ว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่
อืม
อืม
แบบคือรวยมากแต่
เออ
อืม
อืม
คือผมเป็นคนชอบทำอะไรติดดิน
อืม
แต่แต่ละอย่างที่เป็นอะ <laughs> เหมือนบ้านไม่รวย
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือว่า
แล้วเราก็รู้สึกว่า แล้วมา
เอ๊ะ
เราก็รู้สึกเอ๊ะ
เอ๊ะ
อันนี้เนี่ย
กี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออ คือนั่งแท็กซี่ไม่เป็นอะ
เออ
แต่บ้านที่บ้านรวยมากแต่แบบอะไรคือ
เออเออ
Uber
อืม
อะไรคือ
เอ๊ะ
Grab
เอ๊ะ
เอ๊ะตลอดอ่ะเขาบอกว่าเออเนี่ยบ้านรวยมากพอไปดูนาฬิกาเฮ้ยยี่ห้ออะไร S Shock
เนอะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่มีจีช็อป
มันไม่มี G ทำไมมัน
เออ
นี่เอ๊ะเอ๊ะแต่
เป็น S วะ
เออ
บ้านรวยนะเดี๋ยว
มันเป็นรุ่นข้ามไปอีก
เอ๊ะเลยเอ๊ะเลย
เออเดี๋ยว
นี่
เอ๊ะเลย
เนี้ย
รุ่นจากอนาคตส่งมาไง
เออเสาร์อาทิตย์
Limited Edition
เอ
<laughs> เสาร์อาทิตย์ก็มีคนมารับนะส่งคนขับรถมา
อ
เออ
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 ส่งคนรถมา <laughs> รถเมล์
แล้วไม่
ชัวร์เลย
เอ๊ะ
สองประตู 20
เอ๊ะ
เอ๊
หน้าต่างเนี่ย
เออเอ๊ะมายังไง
เอ๊ะ
ไม่แน่นะ
เออ
ลิมูซีนมาเลย
บางทีบอกว่าผมเป็นผู้ชายชอบดูแลตัวเองครับพอหันไปดูที่เสื้อกล้ามยี่ห้ออาดาดิส
เออ เออเออว่ะเอ๊ะ
คุณต้องระวัง
เอ๊ะเอ๊ะ
คุณต้องระวังอะไรเหล่านี้
เอ๊ะ
เนี่ยความเอ๊ะเหล่านี้ต้องดูแล
เออ เออ
ใช่ครับ
เออ
อ่ะ
เพราะคนเดี๋ยวนี้เนี่ยจะหลอกกันเยอะมากเนี่ยนะฮะ
เออน่ากลัวมากนะ
ค่ะ
เอา
คะ
อ่ะมา
อันต่อไปนะครับคือเรื่องของผู้ชายที่ชอบสับขาหลอกคือพูดจาให้งงเล่น
อืม
เออ
ค่ะ
ๆคืออย่างบางทีบอกว่าเฮ้ยซันนี้เราชอบซันนี้มากเลยอะซันนี้เป็นแบบผู้หญิงในสเปค
อืม
และเนี่ยคือเรารู้สึกเลยว่า
อืม
แม่ของลูก
อืม
แต่ว่าไม่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่เป็นโสด
เอ๊ะ
<laughs> อะไรวะ
เอ๊ะ เอ๊ะมันก็ไม่ต่างกับข้อแรกเลยที่
อะไรวะเนี่ย
แล้ว
เอ๊ะ
รู้คุณรู้ไหมถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะผู้หญิงจะไปเล่าให้กันฟัง
เออ
เฮ้ยวันนั้นเว้ย
เออ
ยังไง
หยวนพูดอย่างนี้เว้ยบอกว่าฉันเนี่ยเหมาะเป็นแม่
เออเออ
เออเอ้ยจริง
ของลูกเขามากคือแบบเออคือรักแต่มันบอกมันอยากโสดว่ะ
เออ
เอ๊ะ
เนี่ยจริงๆมันจะมีคนที่ชอบมีคำพูดคอนฟ
เออ
lict มีเหมือนมันขัดแย้งในตัวเองอะ
เออ คือพูดให้งงอ่ะ
อืม
เรารู้สึกแบบเฮ้ยอะไร
อันนี้แปลว่าเขาแบบเหมือนแบบจะกักเราไว้ไหมมีสิทธิ์ไหม
ไม่ครับผมว่าเขากำลังจะหลอกคุณเลยครับ
อื
เออ
คือพูด
ม
คือ
ง่ายๆเลยว่ามันจะไปสู่ขั้นตอนการหลอกลวง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าข้างในเขาไม่ตรงกันไง
เออ
คือลักษณะคำพูดบางทีมันสื่อออกมาผ่านจิตใจ
ถูกต้อง
คือ
อืม
ใช่
จิตใจอ่ะผ่านออกมาจากภาษาได้ออกมา
อืม
ค่ะ
ทางภาษาได้ แล้วก็ลักษณะที่เขาสื่ออะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเขากำลังพูดไปทางซ้าย เรากำลังจะไปทางซ้ายแล้วอยู่ดีๆเขากลับมาเป็นขวา
อืม
หรือ
เออ
อืม
เปิดด้วยขวาแล้วไปทางซ้ายอย่างเงี้ย
นี่
อืม
นั่นหมายถึงว่าข้างในจิตใจเขา
งง
twist กันอยู่
เออ
แล้วคนที่ใจข้างในมัน
เออ
twist กันอยู่ เราจะไว้ใจเขาแล้วเชื่อใจเขาได้ไหมล่ะ
เอ
เออนี่มัน้ก็เป็น
ยเฮ้ย
จริงจริง
คำถามเนาะ
อินอะอิน
มัน twist
มัน
มัน
กัน
twist
ดูวิส
อยู่เออ
กันอยู่
แต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าเราต้องเชื่อ
อะไรอะไร
เฮ้ย
จิ๊บเพราะว่าจิ๊บเป็นคนหูหนักมาก
เออ
เออ
ช่วงนี้หูเริ่มยานแล้วด้วย
เออเออ
โอ้ใหญ่ๆเลยทีเดียว
ค่ะ
เออ
มาถึงสุดท้ายนะฮะอัน
ค่ะ
เกลียดข้อนี้มากพูดเลย
นี้เนี่ย เกลียดมากเลยว่า
ว่า
เกลียดมาก
ให้คำสัญญาพร่ำเพรื่อ
บอกว่าจะทำจะทำจะทำบอกว่าจะแก้จะแก้จะแก้จะปรับจะปรับจะปรับไม่ทำยังไงก็ไม่ทำ
เออ
ใจเย็นนะฮะเรื่องในครอบครัว
อืม
ไป
ใจเย็นนะใจเย็น
เออเดี๋ยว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 
ไล่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมมาก่อนนะครับ
เอ
กลับมา
มา
อ
ใจเย็นนะฮะให้คำสัญญาพร่ำเพรื่อนี่คือประจำ
ไม่โอเคเนาะ
แล้วผู้ชายจะรู้สึกว่า ต้องแล้วแต่คนนะฮะ
อืม
ถ้าคนที่เขามีความจริงจังมาก
อืม
เขาจะไม่พูดเยอะ
เออ
คือสมมติว่าอย่างสมมติว่าหยวนเองไม่เฮฮาเฮฮาแต่พอเวลาเรื่องจริงจังเราจะไม่ค่อยพูดเยอะ
อืม
อืม
คือผมยังเชื่อเรื่องของการที่เราลงมือทำมากกว่าพูด
อืม
อืม
ค่ะ
ลงมือทำให้มากกว่าพูดแต่บางคนเนี่ย
อืม
พูดหวานล้อมและสุดท้ายทุกคนก็ตกหลุมเขา
อืม คือพูดดีอ่ะ
อืม
ใช
เออพูด่ดีทุกอย่างเลยให้เราเห็นภาพว่ามันดีมากฝัน
อืม
อืม
เฟื่องไว้เลยแต่สุดท้ายเราทำไม่ได้
ค่ะ
คือบางคนแบบเหมือนกับ
จริงๆ
ได้เรียนมาแล้วเขาก็บอกเลยว่าคำพูดคนเนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่สามารถรักษาคำพูดตัวเองได้คนนั้นเราจะเชื่อถืออะไรเขาได้ในเมื่อเขายังไม่เชื่อในตัวเขาเองเลยว่าเขาจะ
อืม อืม จริง
เออ
ถูกต้องค่ะ
ทำได้
ไม่มีสัจจะเนาะ
อืม
อืม
ถูกต้อง
อืม
ใช่
ค่ะ
แล้วสังเกตสิว่าคุณเวลาคนเขามาชมเจอผู้หญิงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าซันนี่สวยจังเลยวันนี้น่ารักจังเลยอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
แต่พอแบบว่าซันนี่เดินไปปุ๊บโหแก่จะตายเหี่ยวหนังยานอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวดิเอ๊ะนี่เรื่องจริงเปล่า
เอ๊ะ
ไม่ใช่
วะ
แล้วตอนนี้ต้องเดินกลับมาแล้วก็
ไม่ใช่ โดนจัด ไม่ใช่คือประมาณนี้จริงๆคือบางทีเขาพยายามจะเขารู้ว่าเราชอบอะไร
เออ เออ
คำพูดเนี่ยมันเหมือนกับคำหวานน่ะเขา
อืม
อ่าฮะ
ก็ประโคมใส่เราเราก็หลงในโลกของเขา
หยอดได้หมดอืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะ
เออ
เรามาอ่านข้อความกันดีกว่านะครับวันนี้มีเขาส่งมาร่วมสนุกกันด้วยนะฮะ
จ้ะ
ค่ะ
คุณจิราวันวาราพราเซิร์ต
ธีรวรรณ
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าพวกฟอร์มเยอะถ้าดีทีเหลว
อืม
ชอบก็บอกว่าชอบมัวแต่กักคนอื่นเสียเวลาไปเจอคนอื่นที่ดีกว่า
เออ อืม
เออ
เจอคนอื่นดีกว่า
ถ้าเยอะถ้าเยอะ
ถ้าเยอะ
ถ้าเยอะ
ลีลาลีลาหล่อเลือกได
ไม่พูดสักท
เฮ้ยีแต่จ้ริงๆนะมีผู้ชายที่อาจจะหน้าตาไม่ได้ดีมากแต่ว่าเก๊กขั้นเทพก็มีนะ
อืม
เออจริง
แต่ผู้หญิงบางคนก็ชอบแบบแนวนี้นะงงเหมือนกัน
บางคนชอบคนมีฟอร์มชอบคนเก๊กๆเออเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันรู้สึกแบบท้าทายมันรู้สึกแบบว่า
เก๊กเก๊กเลยนะ เหรอ
challenge
อยากรู้
เอาชนะใช่ไหม
challenge
อะว่าเออข้างในไอเนี่ยมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยขอให้อยู่กับเราเราไม่เก๊กอยู่กับคนอื่นจะเก๊กก็เก๊กไปอย่างงี้มี
ไม่แต่มัน ก็กวงนะสุดท้าย <laughs> ผมสังเกตที่เก๊กก็กวง
เออ ส่วนใหญ่ก็กลวงเออ
เก๊กแล้วกวงอ่ะเพราะว่า
เออ
อืม
ไม่รู้ดิเราเคยคุยด้วยอ่ะแล้วเราก็เห็นเพื่อนเราเอ้า
อืม
เราพูดอยู่แต่เพื่อนกำลังเก๊กอยู่ ก็เลยแบบพูดไปเอ้าเพื่อนไม่ได้ฟัง <laughs> เพื่อนกำลังเก๊ก
อ่ะ
เพราะว่า
อยู่เ
ยุ่งกับ
ยุ่ง
ขายุ่ง
การเก๊ก
ยุ่ง
กับการเก๊กอยู่ไงแบบ
อยู่ในความคิดตัวเอง
เออ
อยู่กันแบบว่าเฮ้ยแบบวางท่ามุมเมิมอะไรเงี้ย
เยอะ
เออเออได้หมดนึกว่าถ่ายแบบ
แล้วพูดไป โหยไม่ได้ฟังเลยเหรอ
เอ
นึกว่าถ่ายแบบ
โอ้ยไม่ต้องรับไม่ต้องรับไม่ตกไม่ตก
อ
ยังไงนะยังไงนะ
ไม่ตก โอ
ขอบคุณพี่ปอน้ที่รับด้วย
ย ไหวรับเป็นญี่ปุ่นเลยไอ้ยะ
เออเออ
ไอ้ยะ
เอาละฮะคุณตานต่อไปนะครับคุณนิดหน่อยพี่ต้อยติ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชาย take care ดูแลทุกคนไม่ชัดเจนกับใครสักคน friendly มาก
เอ อมันมีผู้ชายที่
เออ
friendly กับทุกคน
จริง
ฉันไม่ชอบ
เออ
ๆไม่คงหยุด friendly แต่หยุดชัดเจน
อืม
ชัดเจนคือถ้าคนไหนเป็นแฟนก็โอเคใช่ไหมล่ะ
โอ้คนละอย่างเลยคือ
เออ
เออ
เวลาดูแลแฟนกับดูแลแบบคนที่เราดูแลด้วยอะไรเงี้ยบางทีคนเราแล้วเราก็ไม่เขาเรียกไม่
อ่าอ่า
flirt คือไม่ไป
เออไม่ไปหยอด
ไม่หยอดอ่ะไม่หยอด
เออเออเออ
อืม
คือบางทีเราเห็นแบบ เจ๊หัวยุ่งมากเลยเงี้ยเราก็โทษ
เออเออ
เออ
นะครับเราก็จับ
เออ
เออแล้ว
คืออย่างบางคน
ถ้าสมมติแฟนเรานั่งอยู่ข้างๆกับแฟนเราจะหึงไหมถ้าเราทำแบบเนี้ยเออ
โอ้ถ้าแฟนอยู่เหรอโธ่ผมจะกล้าทำเหรอครับ
อ้าว
อ่านี่ไง
แฟนก็จะแบบว่าเอ๊ะ
เออเออ
โอ้โห ผมยังเชื่อเหมือนพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ว่ายังไงเชื่อแฟนหรือเชื่อเมียนั้นดีที่สุด
ยังไงหยวน
อ
เออ
อ่า
ืมค่ะ
ครับผมอ้าวมีข้อความที่คุณบีบิวตี้
ค่ะ
บิเบลเท
ค่ะ
ที่พาราดี
เออโว้ย
นะครับ เขาบอกว่าผู้ชายที่เป็นอสรพิษนั่นคือเจ้าชู้เห็นแก่ตัวสร้างภาพขี้เก๊กแล้วก็ดูเยอะๆ
อ่ะ
เออ
ทำอะไรดูเยอะๆ
ครบเลยที่เราพูดมา
เห็นไหม ผู้หญิงทุกคนเกลียดผู้ชายขี้เก๊กหมดเลยเห็น
ใช
ใช่
ปะทุ่กข้อเลย
ชอบความเป็นธรรมชาติ
อย่ามาแล้วผมเห็นผู้ชายไอ้ขี้เก๊กเนี่ยได้ผู้หญิงเพียบเลย
ใช่ เออ
ก็จริง
เขาก็มีแฟนกันเยอะอ่ะ
แต่จะหมายว่าผู้ชายขี้เก๊กก็ได้ผู้หญิงขี้เก๊ก ก็ได้ผู้หญิงแอบสวยเนอะป่ะ
ใช่ ใช่แอปสวยมันจะไม่ได้คนที่เป็นธรรมชาติไป
ก็ดึงกันเองอ่ะก็ดึงกันเอง
เออ
อะไรที่แบบได้ก็ดูดกัน
คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งก็แบบ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็แบบ
เออ
แล้วก็คุยกันน่ะแล้วเวลาคุยกันคนนึงก็ไม่ฟัง
ไม่รู้เรื่องไม่มี
เออ
ไม่รู้เรื่องไม่มี
ใครฟังใคร
แบบ
ใครฟังใคร
ทุกคนกำลังหา posture ของตัวเองสมมติหยวนก็หา posture ของตัวเองเราก็หา posture
เออ แล้วเราก็จะคุยกันผ่านกล้องเพราะว่าเราจะเซลฟี่กันตลอดเวลา
เออ
ไม่ไปเปิดหนังจีนเลยหนังจีนเวลาหนังจีนก็คุยกันน่ะเนี่ยพี่ปอนอยู่เนี่ย
เออ อ่ะ
เออ
ปอน
อะไร
กินข้าวหรือยัง
ยัง
อย่างนี้เลยเอางี้ไปเลยหันหน้าหันหลังคุยกันไปเลยไหม
เออ ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยเออ
ค่ะ
นะครับ
จะบอกยังไงก็แล้วแต่เวลาเราเลือกคนเนี่ยเลือกแล้วดูดีๆดูนานๆเขาบอกว่าจะคบใครต้องคบ
นี่ ใช่
ใจเย็นๆ
นานๆใจเย็นๆ
ค่ะ
ใจเย็นๆจริงๆนะฮะไม่ต้องห่วงถ้าเขารักเราจริงเขาจะต้องรอเราได้ครับ
เออ ถูกต้องครับผม
ค่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วง
อ้าว
ค่ะ
หน้าเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้เป็นยังไงแป๊บเดียวค่ะ
Auntie Anne's แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York Modern Form Furniture